ลูกเนาะก็ได้มาทรงแบบนี้นะคะลองกินดูก่อนมันจะหายไม่หวานไหมหรือเปล่า ถ้าเปรียบเทียบการกินระหว่าง ที่เรากินแบบ ลูกที่เราสอยลงมาจาก ต้นใหม่ๆเนาะ นะแล้วเราก็หน่อยเราไปเดินออกกำลังกายสักหน่อย เราไปเดินออกกำลังกายสักหน่อย ก่อนก็เลยไปสอยมาไว้ วิธีการสอย เราก็ใช้ตะกร้อที่สอยมะม่วงค่ะ สอยลงมาเพราะว่า กลัวนะหั่นแล้วก็ จากการทำคลิปแล้วเนี่ยเรากินดูนะมันไม่อร่อยเท่ากับที่เรามาแช่เย็นไว้เนาะพอมาแช่เย็นไว้ เตียง มันก็อร่อยมากค่ะ ก็ที่ตัวเองปลูกเอง ปลูกเองอยู่ข้างบ้าน ปลูกเองแล้วเขามีลูกค่ะมีลูกแล้วก็เหลืองสุกคาต้นเลย มันก็ที่ตัวเองปลูกเอง ปลูกเองอยู่ข้างบ้าน ปลูกเองแล้วเขามีลูกค่ะมีลูกแล้วก็เหลืองสุกคาต้นเลย มันก็ นี่เป็นวิธีการหั่นอีกวิธีที่สอง ที่เราถ่าย รูปไปเมื่อวานนี้ ทีนี้บางคนก็ขึ้นตรงกันก็ถ้าไม่ได้ไปเยี่ยมก็คงต้อง <laughs> นะไปดูย้อนหลังให้เนาะค่ะเนาะหิวๆก็เลยมากินมะละกอที่ตัวเองปลูกเอง ปลูกเองอยู่ข้างบ้าน ปลูกเองแล้วเขามีลูกค่ะมีลูกแล้วก็เหลืองสุกคาต้นเลย มันก็ หวานค่ะหวาน เพื่อนๆมากินด้วยกัน วันนี้ทั้งวันเนาะก็เข้าไปเยี่ยมเพื่อน ไปเป็นกำลังใจ กินแล้วก็ เนาะ ทำคลิปตัวเองบ้างแล้วก็ นะลงคลิปโพสต์คลิปเป็นกำลังใจให้ วันนี้ก็ได้ไปฟัง จากโค้ชยู ก็ ให้เป็น อันนี้คือผ่าตามแนวนอนเนาะค่ะครึ่งลูกตัดหัวตัดท้ายออกแล้วเราก็มา ตัวเองเป็นคนท้องผูกถ้าได้กินผลไม้ก็ ให้เป็น อันนี้คือผ่าตามแนวนอนเนาะค่ะครึ่งลูกตัดหัวตัดท้ายออกแล้วเราก็มาไม้พวกนี้ก็จะ ขับถ่ายง่ายเนาะขับถ่ายง่าย ลูกนี้เป็นมะ หวานค่ะหวาน เพื่อนๆมากินด้วยกัน วันนี้ทั้งวันเนาะก็เข้าไปเยี่ยมเพื่อน ไปเป็นกำลังใจเนาะจากโค้ชอยู่เล่าให้ฟังว่าเราต้องทำอย่างไรบ้าง รอการตรวจสอบของเราที่จะต้อง นะ ไม่รู้ว่าจะรออีกนานเท่าไหร่เนาะก็ต้องรอค่ะมากินมะละกอด้วยกันค่ะเพื่อนๆมากินมะละกอด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มะละกอที่ตัวเองปลูกเอง ปลูกเองอยู่ข้างบ้าน ปลูกเองแล้วเขามีลูกค่ะมีลูกแล้วก็เหลืองสุกคาต้นเลย มันก็ นี่เป็นวิธีการหั่นอีกวิธีที่สอง ที่เราถ่าย รูปไปเมื่อวานนี้ ก็ ให้เป็น อันนี้คือผ่าตามแนวนอนนะคะครึ่งลูกตัดหัวตัดท้ายออกแล้วเราก็มาเข้าไปตู้เย็น <laughs> ไปเห็นก็เลยไปเอามะละกอมากินค่ะ เราเป็นมะละกอลูกเดียวแต่ว่าเราทำเป็นสองรูปทรงเนาะเข้าไปตู้เย็น <laughs> ไปเห็นก็เลยไปเอามะละกอมากินค่ะ เราเป็นมะละกอลูกเดียวแต่ว่าเราทำเป็นสองรูปทรงเนาะนี่ธรรมดา นะคะหั่นหรือปาดเนาะเราก็เอานี่มา ที่ตรงนี้ค่ะ นะหั่นแล้วก็ จากการทำคลิปแล้วเนี่ยเรากินดูนะมันไม่อร่อยเท่ากับที่เรามาแช่เย็นไว้เนาะพอมาแช่เย็นไว้นะเอามีด ที่เราใช้สำหรับเนี่ยมาทำให้เป็นร่องแบบนี้ก็นะน่ากินนะคะแทนที่เราจะนะทำเป็นรูปธรรมดาเอามีด มองไปเห็น เจ้าเหมียวนอนหลับ <laughs> เจ้าเหมียวนอนหลับอยู่บนที่ธรรมดา นะคะหั่นหรือปาดเนาะเราก็เอานี่มา ที่ตรงนี้ค่ะ สำหรับมะละกอบ้านครูหวังส้มตำทำส้มตำก็อร่อย กินไปสองชิ้น สองชิ้นที่สามถ้าเผื่อหิวเนาะเผื่อหิวนะทั้งลูกเนาะก็ได้มาทรงแบบนี้ นะคะลองกินดูก่อนมันจะหายไม่หวานไหมหรือเปล่า หวานค่ะหวาน เพื่อนๆมากินด้วยกัน วันนี้ทั้งวันเนาะก็เข้าไปเยี่ยมเพื่อน ไปเป็นกำลังใจว่าลูกเขาจะช้ำเนาะเพราะเขาสุกแล้ว นะ พอสุกเราก็มาบ่มไว้บ่มก็วางไว้เฉยๆ นะวางไว้เฉยๆ เราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ลูกเนาะก็ได้มาทรงแบบนี้ นะคะลองกินดูก่อนมันจะหายไม่หวานไหมหรือเปล่า ลูกเนาะก็ได้มาทรงแบบนี้ นะคะลองกินดูก่อนมันจะหายไม่หวานไหมหรือเปล่า มองไปเห็น เจ้าเหมียวนอนหลับ <laughs> เจ้าเหมียวนอนหลับอยู่บน นี่เป็นวิธีการหั่นอีกวิธีที่สอง ที่เราถ่ายรูปไปเมื่อวานนี้ลูกเนาะก็ได้มาทรงแบบนี้ นะคะลองกินดูก่อนมันจะหายไม่หวานไหมหรือเปล่า นะพอถูกความเย็นแล้วความหวานกับความเย็นเขาถูกกันเราก็มากินอร่อยค่ะอร่อย สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มากินมะละกอที่เราปอกไว้เมื่อวานนี้เนาะแล้วก็หลังจากที่โชว์เสร็จต้องรอ หน่อยเราไปเดินออกกำลังกายสักหน่อย ต้องรอ ตัวเองเป็นคนท้องผูกถ้าได้กินผลไม้นะแบบนะ ทำเป็นแนวขวางนะของมะละกอเครื่องนี้ธรรมดา นะคะหั่นหรือปาดเนาะแล้วก็เอานี้มา ที่ตรงนี้ค่ะ เข้าไปตู้เย็น <laughs> ไปเห็นก็เลยไปเอามะละกอมากินค่ะ เราเป็นมะละกอลูกเดียวแต่ว่าเราทำเป็นสองรูปทรงเนาะทีนี้บางคนก็ขึ้นตรงกัน ก็ถ้าไม่ได้ไปเยี่ยมก็คงต้อง <laughs> นะไปดูย้อนหลังให้เนาะค่ะเนาะหิวๆก็เลยมากินมะละกอสวยงามๆไปแล้วนี่เราก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะเข้าตู้เย็นเพื่อให้เย็นหวานฉ่ำเนาะวันนี้นึกได้ นะหิวๆก็เลยไป ต้องรอ ก็ ให้เป็น อันนี้คือผ่าตามแนวนอนเนาะคะครึ่งลูกนะตันหัวตัดท้ายออกแล้วเราก็มานะพอถูกความเย็นแล้วความหวานกับความเย็นเขาถูกกันเราก็มากินอร่อยค่ะอร่อย สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มากินมะละกอที่เราปอกไว้เมื่อวานนี้เนาะแล้วก็หลังจากที่โชว์เสร็จหน่อยเราไปเดินออกกำลังกายสักหน่อย ก็ ให้เป็น อันนี้คือผ่าตามแนวนอนเนาะค่ะครึ่งลูกตัดหัวตัดท้ายออกแล้วเราก็มานะเอามีด ที่เราใช้สำหรับเนี่ยมาทำให้เป็นร่องแบบนี้ก็นะน่ากินนะคะแทนที่เราจะนะทำเป็นรูปธรรมดาเอามีด ตัวเองเป็นคนท้องผูกถ้าได้กินผลไม้มากินมะละกอด้วยกันค่ะเพื่อนๆ